ก็ช่วงนี้ก็มีเอ่ออุทกภัยภัยน้ำท่วมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับ ดูข่าวทุกวันเราก็รู้สึกนอยรู้สึกสงสารมากเนาะ เอ่อชาวอีสานเป็นยังไงเนาะบัดนี้น้ำท่วมบ่
ครับผมพี่น้องบ้านเฮาก็ประสบกับปัญหาหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่โรงงานจั่งซี้ก็
ครับ แม่นครับ
ปอ่า
น้ำกระท่วมกะ
แม่นก็ได้พากันหนีเมือบ้านเบิดแล้ว
เงินก็บ่มีบัดนี้
จั่งใดก็แม่นอยู่ครับจักสิไปเฮ็ดหยังกิน
ของใช้ก็บ่มีบัดนี้เฮ็ดหยังกินก็ว่า
ครับผม ก็อยากสิให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องให้อดทนไว้เด้อครับจักหน่อยก็สิผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
อยากให้ฝากทุกฝ่ายทุกคนนะครับได้ช่วยกันพ่อแม่พี่น้องคนไทยคือกันนะครับก็อยาก
ครับ ครับช่วยเหลือกัน
แม่นครับ
พวกเราก็อยากเป็นกำลังใจนะ อยากให้ ผมเชื่อนะ สักวันต้องผ่านพ้น
ใช่
เหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าคนไทยเรารักกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยกันช่วยกันเสมอนะ เราทุกคนจะก้าวผ่านเหตุการณ์นี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับผมจำไว้ว่าถ้าคุณทุกข์พวกเราก็ทุกข์นะครับผมพวกคุณสุขพวกเราก็สุขนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ